ครับ เจอกับลุงพรคนรักป่าธรรมชาติอีกแล้วนะครับอ่า วันนี้ลุงพรจะพามาดูกล้วยเถื่อน กล้วยเถื่อน ที่เขาบอกว่าโด่งดังมากในตอนนี้ แต่มันดูกลับกันนะครับ อันนี้เขาเรียก ที่เขาเรียกกันว่าเป็นกล้วยเถื่อน เป็นทหารพรานผ่านทหารพรานเถื่อนนะครับ เห็นไหมครับ แต่ผมคิดว่าไม่ใช่นะ ผมคิดว่าถ้าผมเรียกก็คือ กล้วยเถื่อนใบด่างแดงนะครับ นี่เขาเรียกว่ากล้วยเถื่อนด่างแดง เห็นไหมครับ ใบด่าง สวยอยู่ สวยอยู่ สวยมากเลย ด่างแดง มันดูอีกทีมันก็คล้ายๆกับเลสฮาวายนะครับ กล้วยเลสฮาวายที่เป็นด่างแบบนี้ เพียงแต่ว่าเลสฮาวายนี่คอก็จะสั้น คอก็จะสั้นกว่า ใช่ไหมทีนี้กล้วยเถื่อน กล้วยเถื่อนคอก็จะยาวกว่านะครับ ต้นก็แดง เลสฮาวายนี่รู้สึกจะเป็นต้นเขียวนะ ต้นเขียว ข้อนี้สั้นแล้วก็มีปีก มีปีกออกมาอยู่ตรงนี้ปีก ปีกก็จะออกมา แต่กล้วยเถื่อนหรือว่ากล้วยป่านี่มันไม่มีนะครับ ดูครับสวยความสวยงาม แต่ที่เขาว่า ทหารพรานเถื่อน ทหารพรานเถื่อนก็จะก็ลายเหมือนกัน แต่ก็จะมีเส้นแดง เส้นแดงอยู่ ที่ที่ที่เอ็นของเขานี่จะเป็นเส้นแดง สีแดงเข้มนะครับ สีแดงเข้ม แดงเลือดหมูเข้ม แต่นี้มันมันไม่ค่อยมีเนาะ มันมีน้อยอยู่เนาะ มันบาง มันแดงแต่มันแดงเล็กๆ ด้านหลัง ก็ไม่แดง นะครับ ที่เขาว่าเป็น กล้วยไอ้ทหารพรานทหารพรานเถื่อน ใช่ ทหารพรานเถื่อนใช่ แต่บางคนว่าทหารพรานปลอม มันไม่ใช่นะ มันไม่ได้ไม่ไม่ใช่ว่าปลอม ถ้าปลอมนี้มันต้องเป็นที่ว่า ต้องเป็นที่ว่าคนสร้างขึ้นมาปลอมเลียนแบบ อ่าโอเคนั้นครับ ผมใช่ แต่นี่มันเป็นกล้วยกลายพันธุ์เนาะ มันเป็นกล้วยกลายพันธุ์ จากกล้วยเถื่อนธรรมดานี่แหละ แต่มันกลายพันธุ์มาเป็นด่าง เป็นด่างแดง ที่ผมเรียกว่า ดูดูต้นนี้ก็เหมือนกัน นะครับ ต้นนี้ต้นเล็ก ต้นเล็กนี่ก็ด่าง ด่างแดง นะครับ เขาเรียกกล้วยเถื่อนด่างแดง ไม่ใช่ไม่ใช่ทหารพรานเถื่อนเนาะ เข้าใจด้วย ทหารพรานเถื่อน กับทหารพรานป่า ผมดูแล้วมันก็ใกล้เคียงกันนั่นแหละ เพียงแต่ว่าเอ็นนี้มันแดงหลังมันแดงใช่ไหมแต่นี้มันไม่แดงแต่มันก็ดูสวยงามดีอยู่ ถึงว่าจะไม่มีราคา จะไม่มีราคา เหมือนไอ้พวกทหารพรานป่าเนาะ แต่ผมว่าดูมาแล้วมันก็สวยอยู่ มันก็ไม่ได้ ไม่ได้ผิดรูปแบบตรงไหนดูอีกทีมันก็เหมือนเลสฮาวายนั่นแหละเนาะมันเหมือนกับกล้วยเลสฮาวายนั่นแหละก็แดงด่างเหมือนกัน เพียงแต่ว่าคอก็จะสั้นกว่า แต่นี้คอก็ยาวกว่า แต่ว่าเขามีปีก แต่นี้เขาไม่มีปีก เนาะ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีก มีอีกตรงนู้นมีต้นแม่มันก็ด่าง มีมาต้นลูกมันก็ด่างอีกนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นกล้วยด่าง ไอ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกทีนึง มันมีไอ้นี้อยู่ในสวนยางนะครับ วันนี้ลุงพร มากรีดยาง ลุงพรมากรีดยางนะครับ อยู่ในสวนยาง เดี๋ยวลุงพรจะพาไปดู มีเยอะอยู่ มีเยอะอยู่ มันมีมันมีหลายแบบ มีต้นแดงมันก็มี แต่ว่ามันไม่ได้แดงเข้มเนาะ มันมันไม่ได้ต้นแดงเข้ม มันแดงแบบธรรมดา นะครับ ตอนนี้จะถึงแล้วครับ จะถึง ไอ้นี้ ต้องเข้าใจด้วยว่ามันไม่ใช่ของปลอมนะ มันเป็นของแท้แหละ เพียงแต่ว่ามันกลายพันธุ์มันมันมันแต่ละสายพันธุ์มันก็ไม่เหมือนกัน เห็นไหมครับ อันนี้ต้นแม่มัน ต้นแม่มัน นี่ตอเป็นตอของต้นแม่มัน ที่ว่าลุงพลเคยตัดทิ้งไป นะครับ ก็ด่างอยู่ ต้นแม่ก็ด่างอยู่ แต่นี่ลูกลูกก็ออกมา ออกมาสามหน่อสามต้น นะครับ ก็ด่าง ก็ด่างหมด เห็นไหมครับ อันนี้อันนี้ต้นน้องเพื่อน เพิ่งออกทีหลังก็ด่างอยู่ ก็สวยอยู่นะครับ สวยอยู่ นี่ครับ แต่นี่ต้นเขียวนะ ต้นเขียวเหมือนเลซาวายเลย แต่ว่าเพียงแต่ว่าคอเขาจะยาวกว่า ปีกเขาไม่มีเนาะ ถ้าเป็นเลซาวายก็จะมีปีกเขาจะมีปีก ปีกเขาจะใหญ่อยู่ตรงนี้ นะครับ อันนี้ต้นต้นพี่ต้นพี่ ต่อจากต้นน้องเมื่อกี้ ดูครับ ก็ด่างอยู่ ด่างด่างเหมือนเลซาวายเลย สีแดง อันนี้ใบใบแรกเขาก็ด่าง ต้นน้องก็ด่าง อันนี้มาต้นพี่ เอาเห็นไหมครับ นี่ก็มีสามพี่น้อง ต้นพี่เขาก็ด่าง ด่างสวยอยู่ เห็นไหมครับ นี่เรียกกล้วย ผมเรียกกล้วยเถื่อนด่างแดงนะครับ กล้วยเถื่อนด่างแดง ไม่ใช่ทหารพรานเถื่อนนะ ไม่ใช่ทหารพรานปลอม แต่เป็น เป็นกล้วยด่าง กล้วยกล้วยเถื่อนด่าง ด่างแดงครับ เห็นไหม ที่เขาว่า เขาลายเหมือนชุดทหารพราน โอเคใช่ ผมอาจจะยอมรับ ไม่ใช่ทหารพรานเนาะ เป็นทหารเขียวนั่นแหละ ชุดพลางของเขา นะครับ แต่ว่าดู แต่เขาบอกว่าบางทีกล้วยกล้วยต้นแม่ด่างลูกไม่ด่างก็มีนะครับ ต้นแม่ด่างลูกไม่ด่าง หรือว่าต้นแม่ไม่ด่างแต่ลูกด่างกลายพันธุ์ แต่ต้นนี้ดูครับ แม่ผมเคยตัดทิ้งไปก็ด่างอยู่ แต่มาลูก ก็ออกมาด่างทั้งสามต้น เห็นไหมครับ ลูกลูกก็สามต้นออกมาด่างหมด เห็นไหมครับ นี่ไง มันก็สวยดีอยู่นะครับ ผมว่านะ เห็นไหมครับ สามต้นด่างหมด สวยอยู่ แต่ว่าเขาบอกว่าถ้าเป็นทหารพรานนี่ใบเขาจะเรียวใช่ไหม ทหารพรานป่าใบเขาจะเรียวกว่า มีเอ็นแดงอยู่ ด้านหลังก็แดง แต่นี่ด้านหลังก็เขียวเนาะ ด้านหลังก็เขียว เออใช่เลดฮาวายก็รู้สึกว่าจะแดงด้วยด้านหลัง อันนี้ก็แดงเป็นแบบสีชมพูอ่อนแต่พอเขาแก่ตัวขึ้นเขาก็จะหาย ฮะ เราอย่าพูดว่า ทหารพรานป่าปลอมนะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ ถ้าของปลอมนี่มันต้องเป็นคนทำ ปลอมขึ้นมาแล้วเอาไปขาย ใช่ไหม ถ้าคนทำขึ้นมาแล้วเอาไปขายโอเคครับนั่นผมยอมรับว่าปลอมแต่อันนี้เขาไม่ได้ปลอมนะเป็นเป็นธรรมชาติของเขาที่เขาสร้างมา เขาสร้างมาให้เป็นธรรมชาติ เป็นกล้วยเถื่อน ด่างแดงนะครับ กล้วยเถื่อนด่างแดง ดูให้ดี ใบเขาจะเป็นด่างๆอยู่เห็นไหมครับ อันนี้สามต้นนี้ด่างหมด สามต้นพี่น้องตัวแม่เขาก็เคยด่างเนาะผมเคยลุงพรเคยฟันทิ้งไปก็ด่างอยู่เหมือนกัน แต่บางต้น ฝั่งโน้นก็มีนะครับฝั่งโน้นแต่ว่าแม่เขาไม่ได้ด่างเนาะ แต่ลูกเขาด่างแต่ด่างไม่เยอะ ใบหนึ่งก็ประมาณสองสามจุด ด่างสองสามจุดอยู่ แต่นี้เขาด่างเยอะอยู่ สวยงามมากเลยครับสามต้นนี้ด่างหมด เห็นไหมครับ ดู ถึงว่าเขาจะไม่มีราคา เป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสน แต่ถ้าความสวยแล้วผมว่าก็ไม่แพ้กัน ใช่ไหม ความสวยผมว่าไม่แพ้กัน ดูได้ครับ ต้นนี้รูสวยอยู่ ครับเข้าใจยังครับทีนี้ คำว่า <coughs> เราพูดง่ายๆว่า กล้วยด่างกล้วยด่างแดงนี้มันมีอยู่สามประเภท ประเภทหนึ่ง เลสฮาวาย ใช่ไหมครับ เลสฮาวเลสฮาวาย เขาก็ดูอีกทีนึงแต่ว่าต้นเขาจะใหญ่เนาะ ต้นเขาจะใหญ่กว่าต้นต้นเขาไม่สูง แต่นี้แล้วก็มี ทหารพรานป่า ทหารพรานป่าก็รู้อยู่ใช่ไหมก็จะมีเอ็นแดง ที่ก้านใบของเขาแดงตลอดแดงเข้ม ด้านหลังแดง นะครับ แล้วก็เอ็นเอ็นหลังนี่ก็แดงด้วยแดงหมดแล้วพูดง่ายๆว่าแดงหมด ขอบเขาก็แดง ใช่ไหมขอบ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 นี้เขาก็แดงแต่อันนี้เขาก็แดงอยู่ ความสวยเขาก็ยังมีอยู่ความแดง มันดูไม่ค่อยชัดเนาะมันเปียกน้ำพอดีฝนตกมาเมื่อคืน เห็นไหมครับเขาก็มีหลอ ขอบแดงอยู่ สวยอยู่ ใช่ไหมครับ แต่ อันนี้ กล้วยเถื่อนด่างแดง นะครับ คุณจะเรียกยังไงผมก็ไม่ว่าแต่ผมลุงพลจะขอเรียกว่ากล้วยด่างแดง แถบภาคใต้แถบภาคใต้ประเทศไทยนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่จังหวัดสงขลา นะครับกล้วยด่างแดง มีเยอะอยู่มีเยอะอยู่บางต้นก็ด่างสวยบางต้นก็ด่างไม่สวยแต่ครอบครัวนี้ด่างสวยหมดทั้งสามต้น ใช่ไหมครับดูนี้ต้นพี่ต้นพี่ก็ด่างสวย ต้นน้องก็ด่างสวย ต้นกลางก็ด่างสวย ด่างทุกใบนะครับด่าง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 ทุกใบนะครับ สามใบด่างหมด ยอดกำลังจะออกมาแทงแทงยอดอยู่แต่ไม่ทราบว่าผมคิดว่ามันต้องด่างนั่นแหละเนาะ มันต้องด่างนั่นแหละแต่มันไม่แดงเนาะมันไม่แดง แต่มันด่าง แต่ต้นที่แดงนี่มันก็มีอยู่เนาะแต่มันต้องเดินมาอีกนิดนึง ขี้เกียจจะเดินแล้ว เดี๋ยวต้องทำงานต่อทำงานยังไม่เสร็จ ตอนนี้แอบแอบมาทำคลิปก่อน เห็นแล้วมันสงสัย ที่คนก็คนก็มาพูดกันในคลิปว่า มีกล้วยเถื่อนกล้วยมีมีมีทหารพรานป่าถูกปลอมนะมีทหารพรานป่าปลอม แต่ผมว่ามันมันมันไม่ใช่ปลอมนะเราต้องเข้าใจกันด้วย เราต้องเข้าใจกันด้วยว่ามันมันคนละสายพันธุ์กัน เลสฮาวาย ทหารพรานป่า แล้วก็เถื่อนด่างแดงนะครับ นี่ผมเรียกเถื่อนด่างแดงเนาะใครจะเรียกยังไงก็แล้วแต่แต่ผม เถื่อนด่างแดง แต่ผมจะไม่เรียกทหารพราน ผมเรียกเถื่อนด่างแดง นะครับ มีด่างด่างด่างเหลืองด่างขาวก็มีของผมที่บ้านก็มีมีมีด่าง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 เหลืองนะครับ มีทั้งแดงทั้งเหลืองแต่ว่า ก็ไปเลี้ยงไว้ดูเล่นอยู่ก็สวยงามดี นะครับแล้วก็ด่างด่างด่างแบบด่างแบบหินอ่อนก็มีนะครับ ด่างแบบหินอ่อนก็มี แต่ว่ามันมันไม่ใช่กล้วยเถื่อนเนาะมันมันเป็นกล้วยนมสาวอยู่ ใบก็จะหนาหนากว่า ก็ก็มีด่าง ด่างเป็นเส้น สีขาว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 บางเส้นก็จะมีเหลืองนิดนึง นะครับนั่นคือด่างนมสาว ก็มีอยู่ต้นหนึ่งกำลังเก็บเอาไว้ทำแม่พันธุ์อยู่ เห็นแม่แม่แม่ของเขาก็ด่างอยู่แต่ว่าด่างไม่เยอะ ผมเลยเก็บลูกเขามาเลี้ยงดูว่าเขาจะด่างด่างไหม แต่ต้นนี้แน่นอนชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เถื่อนด่างแดง สามต้นพี่น้องด่างหมดต้นแม่ก็ด่างแต่ต้นแม่ตัดทิ้งไป นะครับ เดี๋ยวลุงพรว่า คลิปนี้ลุงพรก็ขอจบแค่นี้ก่อนเนาะ อย่าลืมกดใช้กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ลุงพรด้วยนะครับ แต่ที่ไม่พลาดกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปเดี๋ยวลุงพรมีอะไรที่ดีลุงพรก็จะนำมาเสนอให้อีกเดี๋ยวลุงพรจะเข้าไปหา ไม้ด่างในแดนมาลี คลิปต่อไปนะครับไม่คลิปต่อไปก็ประมาณสักคลิปสองคลิปเดี๋ยวก็ลุงพลก็จะเข้าไปว่างวันไหนลุงพลจะเข้าไปในแดนมาลีได้ว่า ยังไกลอยู่ตอนนี้ยังยังไม่ได้ไปทำงานอยู่นะครับ สวัสดีครับ